หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะอ่ามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปการสอนทำใบงานนะคะเด็กๆอ่ามาดูว่าคลิปนี้ครูหนิงมีใบงานอะไรมาฝากเด็กๆบ้างอ่าพร้อมหรือยังคะ Are you ready? อ่าครูหนิงพร้อมแล้วนะอ่ามาดูกันค่ะ การบ้านของเราวันนี้นะคะอ่าก่อนอื่นเรามาอ่าเรามาท่อง A B C กันก่อนดีกว่านะคะเด็กๆอ่าคนไหนท่องได้อ่าท่องพร้อมกันกับครูหนิงเสียงดังๆเลยนะคะเด็กๆอ่า one two three let's go A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อ้าว เยี่ยมยอดมากเลย good job เลยค่ะ อ่า ทีนี้มาดู อันนี้คือ A B C ทั้งหมดเลย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอ่าอักษรพยัญชนะภาษาอังกฤษ อ่า ตัวนี้ค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆรู้จักไหม อันนี้คือตัวอะไรคะ อ่า ตัวนี้ก็คือตัว C ค่ะเด็กๆ อ่า พูดตามครูหนิง C อ้าว C อันนี้ก็คือตัว C ใหญ่นะคะ หรือว่าอ่าภาษาอังกฤษเรียกว่า capital C นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือ C เล็ก อ่า อันนี้จะเป็น C ใหญ่ อันนี้ก็เป็น C เล็ก small c นะคะ อ่า ตัว C นะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับตัวนี้นะคะ วิธีการเขียนตัว C ก็คือเขียนจากข้างบนตรงนี้นะคะ อ่า โค้งขึ้นมา โค้งไป โค้งไปนะคะ แล้วก็กลับมา อึ๊บ ตรงนี้อ่าตัว C เล็กเหมือนกันเลยค่ะ เริ่มจากข้างบนโค้งขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะเด็กๆอ่าแล้วก็โค้งลงมาแม่นแม่อึ๊บกลายเป็นตัว C นะคะเด็กๆอ่ามาดูคำศัพท์ของตัว C บ้างอ่าเด็กๆมองเห็นอะไรคะ อันนี้ก็คือแมวใช่ไหมคะเด็กๆไหนที่บ้านใครมีแมวอ่าแมวมันร้องยังไงคะ อ่าเมียวเมียวใช่ไหมคะอ้าวแมวภาษาอังกฤษเรียกว่า cat อ้าวอีกหนึ่งรอบนะคะ cat ก็คือแมวนะคะคำว่า cat ก็คือมีตัว C ตัว A ค่ะ แล้วก็ตัว T นะคะ C A T อ่านว่า cat แปลว่าแมวนะคะเอาอีกหนึ่งอันคำศัพท์ที่เริ่มต้นด้วยตัว C ก็คืออันนี้คืออะไรคะเด็กๆเคยทานหรือเปล่าอ่าอันนี้ก็คือมะพร้าวใช่ไหมคะมะพร้าวภาษาอังกฤษเรียกว่า coconut อ่าอีกหนึ่งรอบนะคะ coconut อ่า coconut ก็คือมะพร้าวนะคะ มาดูคำว่า coconut มีตัวอะไรบ้างอ่าตัว C ค่ะ O C O N U แล้วก็ตัว T ค่ะอ่าอีกหนึ่งรอบนะคะ มีตัว C O C O N U แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว T นะคะ อ่านว่า coconut อ่ามีคำว่าคำศัพท์ของตัว C มีคำว่า cat กับ coconut ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าทีนี้มาดูการบ้านของเราใบงานของเรานะคะอ่าเด็กๆเห็นไหมมีตัว C ใหญ่ C เล็ก แล้วก็มีรูปมะพร้าวกับตัวแมวนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัวข้างบนนี้ระบายสีตัว C ตัวนี้นะคะอ่าแล้วก็ตัว C เล็กระบายสีรูปมะพร้าวแล้วก็ระบายสีรูปแมวนะคะ ส่วนตัว C ข้างล่างพวกนี้นะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสออ่าเด็กๆใช้ดินสอนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนตามรอยปะนะคะ แบบนี้นะคะอ่าเขียนจากข้างบนนะคะ เด็กๆลากขึ้นไปแบบนี้โค้งลงมา แล้วก็แบบนี้อ่ากลายเป็น C ใหญ่ค่ะอ่าแล้วมาดู C เล็กเขียนเหมือนกันเลยค่ะ เริ่มจากข้างบนตรงนี้นะคะ ลากลงมาโค้งลงไปเออแบบนี้กลายเป็น C เล็กอ่าอีกหนึ่งรอบค่ะ โค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะเอาลากลงมาค่ะ โค้งโค้งขึ้นไปอ่า C ใหญ่ แล้วก็โค้งขึ้นไปค่ะ กลายเป็น C เล็กแบบนี้นะคะอ่าเขียนให้เสร็จทุกตัวนะคะเด็กๆเขียนให้เสร็จทุกตัวอ่ามาดูการบ้านอันต่อไปนะคะก็คือตัว อ่า นี้นะคะเด็กๆอ่าอันนี้ก็คือ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะเลยเหมือนเดิมอ่าลากจาก จุดตรงนี้นะคะลากไปเลยตามอย่างนี้ไปเลยนะคะอ่าเออแบบนี้ นะคะจนหมดเลยนะคะเด็กๆครูหนิงเชื่อว่าเด็กๆห้องครูหนิงทำได้แน่นอนเลยใช่ไหมคะอ่าเมื่อลากเส้นตามรอยปะเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้เด็กๆระบายสีรูปอะไรคะนี่ รูปรถไฟใช่ไหมคะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามอ่ะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ถ่ายรูปส่งมาให้ครูหนิงดูนะคะครูหนิงกำลังรอให้ดาวอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราเจอกันแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆอ่ะบ๊ายบายค่ะ